ดูคนขี้เหร่ครับ นี่ครับเจ้าของช่องช่างต้นอีแตนซิ่งครับ ทำการบ้านมาไม่ค่อยดีครับพูดมั่วไปหมด โอ้แชทกับสาวด้วย ช่างต้นแตนซิ่งครับ ยูทูบเบอร์คนดังของอำเภอบ้านกรวดครับคนนี้ นี่ครับดูคนนี้ครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบ ทุกท่านครับอยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูทีมงานอีแตนซิ่งครับทีมงานช่างชัย อีแตนซิ่งช่างชัย เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูโบใหม่ครับใส่สดๆร้อนๆครับ เสียงนี่วีดวีดวีดนิดนึงนะ เกือบหมดแล้วครับเหลือประมาณ คันละไม่เกินห้าคีบครับหมดแล้ว โอ้ รับดีดบ้านย้ายบ้าน ศูนย์แปดเก้าห้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่เก้า รับดีดบ้านครับ นี่ครับคันนี้ครับ อ่า ใส่เทอร์โบมาใหม่ครับ โอ้คันนี้ดอกยางก็หมดแล้ว อ๋อออกท่อเดิมครับออก ออกตรงท่อเดิมครับผม อุ้ยน้ำมันอะไรรั่ว ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวโปเกตดูเลยครับขอขอเจ้าของรถแล้ว เทอร์โบ อู่ช่างบิ๊กนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น step step สองหรือ step สาม นี่ครับ นี่ครับเทอร์โบ ผมก็ดูไม่ออกหรอก เดี๋ยว ดูไม่ออกครับ แต่ นี่ครับ อูช่างบิ๊กเทอร์โบ แหมอู้ใหญ่มากนะ ใส่มาเพิ่งใส่ได้ประมาณยังไม่ถึงยี่สิบชั่วโมงครับ ไม่รู้ว่าเป็น step ของอะไรครับเดี๋ยว เดี๋ยวต้องถามเจ้าของรถก่อน ตรงนี้โอ้นี่ สายน้ำมัน โอ้ของเราต้องทำแบบนี้ครับของผมสายอะไรกับเอามาเข้าตรงนี้แหละ เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นก่อน อ๋อนี่ครับไล่กลับเขาเอามาลงตรงนี้เลย ต้องขออนุญาตเจ้าของเทอร์โบด้วยนะครับ เจ้าของอู่ อ๋อ นี่ครับ โทรมาเรียบร้อยครับ ก็ ยังไม่รู้ราคาครับเดี๋ยว เดี๋ยวถามเจ้าของก่อน เริ่มทำการแสดงแล้วครับ ก็เทอร์โบตัวนี้ก็ ถามเจ้าของรถแล้วครับ น่าจะ step หนึ่งครับ อันนี้เจ้าของรถบอกนะผมก็ไม่รู้หรอก หมื่นแปดครับคันนี้พร้อมลั่น พร้อมวีดแบบนี้แหละ โอ้ <laughs> หอนจัด เทอร์โบก็มีน่าจะมีหลาย step ครับ ถ้ามีแค่ step เดียวคงไม่มี step หนึ่ง step สองหรอก นะครับเสียงวีด ฝั่งนี้ก็จะย้อนแสงนิดนึงครับ ความร้อนปกติครับ ใส่เทอร์โบแล้วค่ายนี้ไม่มีผิดหวังครับ เป็นเทอร์โบอีกค่ายครับที่มี ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับ เป็นระดับ ต้นๆของประเทศเลยนะครับที่ช่างช่างที่เดินใส่เทอร์โบสำหรับรถไถนะ ก็อูนี้ก็ ขึ้นชื่ออยู่เหมือนกันครับ บิ๊กเทอร์โบครับ ต่อไปก็ต้องเป็น กรองอากาศครับครับเพราะว่ารถอ่า รถที่ใส่เทอร์โบนี่ เขาเรียกอะไรล่ะ <laughs> จะดูดอากาศแรงกว่ารถรถที่ไม่มีเทอร์โบนะครับ อ่าของผมนะครับเคยใส่ก็ ถ้าถ้าฝุ่นหนักๆนี่ อ่าดันประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ เหมือน เหมือนดัน เหมือนทำงานสามวันเลยครับเพราะว่า ฝุ่นฝุ่นฝุ่นเยอะมากครับ เนี่ยถ้าฝุ่นแบบนี้เนี่ยทำงานทั้งวันนี่ ไม่ต้อง เขาเรียกอะไรล่ะ แค่เคาะเคาะนี่ก็ฝุ่นแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็จุงกะครับสวัสดีครับ